สวัสดีครับยินดีกันต้อนรับเข้าสู่ SNI กันเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับผมกันเช่นเคยกับเกม Free Fire นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีส่งไอเทมหรือว่าส่งของขวัญให้เพื่อนกันนะครับ ไปดูวิธีกันเลยครับว่าจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นที่เราจะส่งได้นั้นนะครับ ต้องขอย้ำก่อนว่ามันเป็นวิธีการส่งให้เพื่อนหรือว่าคนในแคลนเพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องทำการแอดเพื่อนหรือว่าอยู่ในแคลนกันก่อนนะครับ ถึงจะได้จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยครับ ตรงที่ชื่อของเพื่อนนะครับ มีค้นหาเราสามารถจะเห็นตรงไอคอนเป็นรูป ชี้เป็นของขวัญอยู่ ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ อีกหนึ่งวิธีก็คือให้ไปทางที่ร้านขายของนะครับ แล้วไปที่แท็บ ส่งของขวัญนั่นเองครับ ซึ่งจะมีไอเทมมาให้สามารถที่จะส่งกันให้ได้เลยนะครับ โอเค ไปดูขั้นตอนกันต่อครับครับ เมื่อเราได้เลือกไอเทมเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลือกไอเทมไปแล้วกดที่ปุ่มกดส่งครับพอกดมาที่ส่งนะครับ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนให้เลือกครับ เราก็ใส่ UID ของเพื่อนลงไปนะครับ แล้วติ๊กถูกไป จากนั้นครับ กดแตะส่งครับ พิมพ์ข้อความเล็กน้อยครับ เพื่อเป็นการทักทายครับ จากนั้นต่อมานะครับ ก็กดส่งไป ทีนี้ครับก็จะมาสู่หน้าต่างหรือว่าหน้าจอที่มีให้ยืนยันการซื้อนะครับ หรือว่าการยืนยันการส่งนั่นเองครับ ซึ่งก็จะหมายถึงจำนวนนะครับที่ต้องการส่งไปนั่นเองครับ ก็บวกไปได้เรื่อยๆเลยนะครับตามจำนวนที่ต้องการที่จะส่งครับ เมื่อได้แล้วก็กด จากนั้นนะครับก็จะแสดงกล่องข้อความมาว่าส่งสำเร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เป็นการเสร็จขั้นตอนวิธีทั้งหมดครับ ก็นี่คือการส่งไอเทมหรือว่าส่งของขวัญให้เพื่อนนั่นเองครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ